DJPetjah ตอนนี้ครับผมเราจะไปรับอาม่านะครับ มีคนถามมาเยอะนะครับสำหรับวูล์ฟเวอรีนนะฮะตอนนี้ก็มีอยู่ในห้างนะครับเซ็นทรัลเดอะมอลล์โอ้เรียกว่าประมาณ 18 สาขานะครับ และที่สำคัญสามารถไปหาซื้อนะครับเป็นแบบแพ็คสุดคุ้มในวัตสันได้นะครับ กล่องละแค่ 900 บาทนะตอนนี้มีอยู่ 452 สาขาทั่วประเทศแล้วนะครับ ทุกจังหวัดมีหมดนะครับ ลองไปเลยดูนะครับวูล์ฟเวอรีนตอนนี้ไปรับอาม่ากันดีกว่า คาด belt ก่อน อ้าวถ่ายคลิปให้แฟนคลับหายคิดถึงหน่อยสิครับ โอ้ วันนี้มีปลาเมนูเดิมทุกครั้งไม่เบื่อครับ
ไม่เบื่อไม่เบื่ออาจจะอร่อย
โอ้โห
ชอบร้านนี้มาก
อร่อยมาก
ชอบมาก
อ่ะ
วันนี้เจอแฟนคลับบ้างหรือยังวันนี้
ชอบมาก เจอแล้ว
เจอแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้ว
โอ้
ถ่ายรูปไปแล้ว
แฟนคลับถามว่าวันนี้
มากินนี่ญี่ปุ่น ก็บอกเขาละ
พี่เพชรจ้าไว้หนวดมาอาม่าต้องด่าแน่เลย
ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบ เซ็งไหมเซ็งไหม
เซ็ง เขาไม่หัวเราะ
<laughs> ไม่หัวเราะด้วย โอ้
ไม่หัวเราะ
โอ้
หิว ได้นัด2:30แล้วเราก็รอถึง3:30
โอ้โห
ระวังนี้กันมันหิว
กำลังหิว วันนี้ครับอาม่าจะมาสอนเทคนิคการกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น สิ่งที่ต้องตักอย่างแรกคืออะไรครับ <laughs> สิ่งที่เราต้องตักอย่างแรกคืออะไรครับ
ไอเนื้อไอ ปลาเนื้อปลาเด็กเป็นไง
เนื้อปลาเนื้อปลา
เนื้อปลา
บนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีปลานะครับ
เออ
โอเค สารพัดปลานะครับ แล้ว อะไรที่เราไม่ควรที่จะตักเวลามากินบุฟเฟ่
ไอล่ะ
อะไรอ่ะ
ไอแป้งปึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ที่มีแป้ง
อ่า
เช่น ข้าวสวยข้าวสวยได้ไหม
มัน
ไม่ได้
ไม่ได้
ข้าวผัด ข้าวผัด
ตามใจ
ไม่
ลูก
ตามใจลูก ก๋วยเตี๋ยว
ไปเดี๋ยวอะไร
มีผัดนะมีผัด
เอามีผักอ่ะ
เอาไหม
ก็ห่อลูก
มันไม่คุ้มนะมีผัดอ่ะ
ไก่ ชีส
โอ้ อาม่ากำลังช้อปปิ้งอยู่นะครับผม อาม่าชอบสีไหนครับ
สีนี้ค่ะ
ไหนจิ้มไปดูซิ
จิ้มเนี่ย จิ้มแล้วอีต่อ
จิ้มไปเลย นี่
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ค่ะ อันนี้สวยนะคะ
สวยนะ
สวย
เอาไหมช้อปปิ้ง
เอาค่ะ
โอ้โห <laughs> อาม่าเอากระเป๋าขนาดไหนอ่ะ
ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้
ขนาดนี้รู้ว่าขนาดนี้แต่มันใบเท่าไหน
ไปเท่านี้ไง
รู้แล้วใบเท่านี้แต่หมายถึงมันใบเท่าอันนี้หรือเปล่าเหมือนที่ซื้อมานี้เปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
เอาขนาดนี้เลย
จ้า
เขามีตั้งแต่ไซส์25ถึง30อ่ะ
นี่ใช่เท่าไหร่
ไซส์เล็ก25
อ่ะนี่25อ๋อนี่พี่ก็5 30
เอาไหนอ่ะ
เอาไซส์นี่อะไรกัน
ไซส์นี้รู้แล้วแต่ว่าเป็น25เอาไซส์เท่าใบนี้ใช่ไหมที่ใช้อ่ะ
ก็ดีนะ
เอาไซส์นี้นะ
อ่ะแล้ว เดี๋ยวไซส์สัตว์นี่ไซส์30ก็ได้
เดี๋ยวใหญ่แล้วถือไม่ไหวหรือเปล่า
ไม่ได้จำใจจำใจ
เอาไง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 
นี่ว่า
เอาใหญ่กว่านี้หรือจะเอาเท่านี้
มัน เอาเท่านี้ก็ได้นะ
เอาเท่านี้ดูไม่ออกอยู่ในรูป เอาเท่าใบนี้ไหมหรือจะเอาใหญ่กว่าใบนี้
เดี๋ยวก็ไปนิดนึง
เอาใหญ่กว่าใบนี้นิดนึงนะโอเค นี่อะไรเนี่ยอาม่า
ว่าลิงเจียเฮียบอกว่าเป็นลำไย
ลิ้นจี่อ่ะเนี่ย ลองชิมดูเดี๋ยวก็รู้
อ่ะ
ลิ้นจี่หรือลำไย
อร่อย
มันหวานหรือมันเปรี้ยวถึงทำหน้าแบบนั้น
อร่อยหวาน
อร่อย
ไปไหมเดินมาห้าง
มาเพราะ
เดินมาห้าง
พอละ
ว่ามา
กินเยอะไม่ได้
กินเยอะไม่ได้เป็นเบาหวาน
เดี๋ยวนี้วันนั้นต้องงดซื้อนะของทุกอย่าง
งดซื้อของละ
ไงงดซื้อ
ของหวานเหรอ ทุเรียนเอาไว้ทุเรียน
ไม่เอา
อร่อยนะ
รู้แต่ว่าไม่เอา
หมอนทองกับ ก้านยาวอันไหนอร่อยกว่ากัน
กันยาว
ก้านยาวอร่อยกว่า
เอากันยาวแพงกว่า
แพงกว่า
แพงกว่าหมอนทองเยอะหน่อย
อ๋อ
มองไอ้ที่ก้านยาวซื้อเท่าไหร่ลูกหนึ่ง
ลูกนึงเหรอโอ้โหไม่เคยซื้อทั้งลูกอ่ะซื้อ
เป็นชิ้นๆ
เป็นชิ้น
ก็เดี๋ยว
โอ้โหให้กินทีทั้งลูกก็ไม่ไหวแล้วบ้าง
ตั้งว่ากินเรื่องไม่เอา ไอ้
มาซื้อทีทั้งลูกเหรอ
เอาซื้อสองลูกอ่ะ
ซื้อสองลูกโอ้โห
แล้วแกะแล้วมันไว้ตู้ช่องแข็ง แล้วก็ค่อยๆกินงาแต่หม้อ
มีคำถามนะ
อ่ะ
ซื้อทุเรียนมา
อ่ะ
และอีเหมือนแข็งอยู่ยังแข็ง แกะออกมาแล้วมันยังแข็งอยู่
อ่ะ
เราเข้าตู้เย็นไปเรื่อยๆอีจะนิ่มไหม
ไม่ คือไม่สุกแล้วอ่ะ
ไม่สุกไปกว่านั้นแล้วก็จะแข็งไปตลอด
เอาตลอดเลย
อ๋อเหรอโอ้โหความรู้ใหม่ ไม่เหมือนกล้วยเหรอที่มัน
ไม่ได้ได้ต้องซื้ออย่างได้อยากซื้ออย่างที่แกะแล้ว ของไม่ดี
เอาเหรอ
ของไม่ดีเขาถึงได้แกะขายลูกต้องซื้ออย่าง
อ้าวก็แกะเราจะได้เห็นไงข้างใน
มา
นั่นแหละนั่นแหละ
ซื้
อ้าว
อมาแกะเองแกะไม่เป็น
ไม่ก็ให้แกะไง
ไปยืนรอเขาแกะอ่ะ
แล้ว อ้าวจนเราก็แกะเราต้องจิ้มดูว่าเราชอบไหม
โอเคจ้ะโอเคจ้ะใช่แล้วอ่ะ
มันไม่แกะแล้วจิ้มได้ไงอ่ะ
ต้องแกะที่ต้องแกะให้เราดูก่อนดิ
แล้วเมื่อกี้บอกแกะอย่าไปซื้อ
อ้าวแม่ได้ไป ต้องเจาะนิดนึง
อ๋อเจาะนิดนึง
เจาะนิดนึงแล้วเราก็ จิ้มดูว่าเรา
เราชอบไหม
ชอบไหมไม่ชอบเราก็เปลี่ยนเราก็ไม่ซื้อ แต่เราไม่ต่อเราจะไปต่อข้าวตู้เย็นต่ออะไรอีก
อ๋อ ไม่ต่อราคาเหรอ
ไม่ต่อราคา
อุ้ยแถวบ้านอ้วนลูกละ1,500ไม่ต่อไหวเหรอ
อ๋อก็นี่ แล้วอีให้ต่อ ไม่ต่อไม่ได้หรอกแต่ต้องเอาของดีๆเพราะว่าซื้ออย่างนี้ว่าต้องของดีๆนะ
ไม่
แล้วอาม่าไม่ต่อแต่นี่ต้องให้ว่าจิ้มเจ้าว่าพอใจ เอา
อุ้ยวันหลังคนดูคลิปนี้เห็นอาม่าเดินมาซื้อก็ ลูกละ5,000ไม่ต่อไม่ต่อ
บอสอะ เราลองถามดู
โอ้มีเลอโชว์ด้วย
รอหนึ่งเท่าไหร่โอ้
เลอออกอากาศอีก
ต้องกินเยอะด้วยนะ
กินเยอะ
กินเยอะเลย ปลาอย่างต่ำ4 ชิ้นอันนี้
ปลาอย่างต่ำ4 ชิ้น
ทำไมฉันอยู่ตรงนี้
เออต้องแอบพูดด้วยนะ กลัวเจ้าของเขาไม่ได้ยิน
วันนี้ผักไม่สุก อ๋ออ๋อ
อาม่าจะทำอะไรคะ แฟนคลับเยอะนะครับผม
อ่า อ๋อเอ็ด
อาม่าจะเลี้ยงเหรอคะ
ไม่ใช่หรออันนี้มันเป็นสมาชิก
อ๋อตอน
อันนี้เขาเรียกแบบสอบถาม
สอบถามว่าพนักงานดีไหมอร่อยของอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยไหมที่นี่
อร่อยอร่อยมากๆไม่แพง
แพงไหมแพงไหม บริการดีไหม
ดี
โอ้โห เขาให้กินฟรีไหม ไม่ฟรีครับไม่ฟรี หลายคนคิดว่าเรามากินฟรีนะมาบ่อย
อ่ะใช่ใช่มาบ่อย
เราไม่ได้กินฟรีนะ
<laughs> อ่าถ้ากินฟรีกูว่าต้องทุกวันมา
มาทุกวัน ตอนนี้เรากำลังลองไม้เซลฟี่ครับผม เดินติดจี้บี้อาม่าเลยครับ นี่ อยู่ข้างหน้าจะหน้าใหญ่นะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่าใช่
หน้าจะบวม
หน้าบวมบวม
ต้องยืดออกไปอย่างงี้
ไม่ได้หน้าบวมนะ
ไม่ใช่หน้าบวมอ่ะกินเยอะไงเมื่อกี้อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันดีกว่า
อ๋อ
ไหวไหม
ก็ไม่ไหวว่ากินน้ำเปล่าพ่อ
กินน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้ยอาม่ากินเยอะนะแต่กี้ไปไหนตั้ง ปลาต้องเยอะเลย
กินปลาไปกี่ชิ้นอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
อย่างต่ำสี่
ยังต่ำสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนนะครับ เรากำลังจะไป ช็อปอเมริกันวูฟ
ชอบ อเมริกันมุด
ใช่ อยู่ตรงโซน Power Mall ของพารากอนครับ พาไปดูดีกว่า จะเอาอาม่ามาเป็นพริตตี้ในบูธนะครับ เดินหาง่ายๆครับ อยู่ตามโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับ ปั๊ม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  อ้าวอาม่ามาถึงโซนของเราแล้วนะครับ นี่ครับสินค้าบานเบอร์
พอเราชูแค่เสียห่อ
กำลังบ่นอยู่นะครับว่า
เนี่ย
กำลังบ่นว่าไม่มีหนวดเนี่ยดีกว่าตั้งเยอะใช่ไหม
นี่ใช่ โอ้รุ่นที่หลังอย่างนี้โอ้จะไม่มา
สวัสดีครับ ก็สามารถมาดูกันได้ที่สยามพารากอนนะครับ พาอาม่ามาดูตรงนี้หน่อย
那个你我家阿公阿公就阿这来不？
อาม่าเช็ดรถหน่อยซิเลย ค้าขายหน่อยช่วยลูกชายหน่อย ไหนไหน ดูดิเช็ดสะอาดเปล่า
สะอาดมากๆเลย
สะอาดเปล่า
ใช้ยาใช้น้ำยานี่สะอาด
<laughs> โอ้โห
ใช้น้ำยานี่ใช้แล้วสะอาด สะอาดดีมากๆ
สะอาดเลยนะ ที่บ้านมีอีก10 คันเดี๋ยวช่วยไปล้างให้หน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้พามาดูครับ ที่สยามพารากอน มีทุกอย่าง ที่โลกนี้ต้องการ นี่ครับใหญ่อลังการนะครับ มีทุกอย่างครับล้างล้อล้างแม็กผ้าเช็ดผ้าขนแกะฟองน้ำนะครับ มาจอยกันได้ตอนนี้เซลล์ด้วย
反正这来给拆，给拆这种。
บ่นอีกแล้วครับผมเรื่องอะไรครับนี่เรื่องอะไรครับ ชี้มาที่นี่
我这也说啊，
ไม่มีหนวด
ดูถ้าอันนี้ แกชักอะไรอ่ะ
ชักแปลว่าอะไรครับ โจรใช่ไหม
ไม่ชอบหนวดไม่ชอบหนวด
อย่างนี้มาถ่าย
ถ่ายได้คนได้ใช่ไหมครับ
มาได้ค่ะ
เชิญเลยครับ ให้ยืมไม้เซลฟี่ไหม เจอ FC ตลอดห้างเลย วันนี้ใส่กางเกงยีนขาดขาดมาครับ อาม่า ขอความคิดเห็นหน่อย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ อาม่าบอก ทำไมใส่กางเกงยีนขาดขาดใช่ไหม
ใช่
ก็เลยพาอาม่ามาดูแฟชั่นยุคนี้ครับ กางเกงขาดทุกตัวครับผม
ดูแล้วไม่ชอบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ซาร่านะครับ เทรนด์ของยีนตอนนี้คือขาดกันหมด แฟนคลับเยอะจริงๆครับผม โอ้โห เจอทั้งวันเลย เจอแฟนคลับอีกแล้วครับผม โอ้ย โดดเรียนมาเดินสยามนะคะ เห็นชัดๆเลยว่าโดดเรียน โอ้โห นี่อาม่าขายดีมากเลยนะคะ โอ้โห <laughs> วัยรุ่นจริงๆ เจ้าของลาคอสครับผมนี่ <laughs> นะบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกลูก ถ้าไม่ว่างไม่ต้องมาพามากินข้าว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามีงานเยอะๆ
เพราะว่ามีหนวด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเจอ F ครับ FC เพราะว่ามีงานหรือมีหนวด
ไม่ใช่มีงานเยอะๆ
อ้าวลูกสะใภ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ อันนี้น้อง อ๋อเคยเจอครั้งหนึ่งเคยเจอครั้งหนึ่ง นั่ง
นั่งเลยอ่ะต่อโต๊ะต่อโต๊ะ
ไม่ได้นั่งนี่ ลาก
โอ้โห
ทำงานที่สยามวันค่ะ แล้วก็ไปซื้อชุดเปลี่ยน
สนุกไหม
สนุกค่ะ ว้าว
เหนื่อย
ให้อาม่าสอน แดนนี่เอลพูดภาษาไทยสิ ลองดูลองดู
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยอาม่าก็อะไรนิดหน่อย
ได้นิดหน่อย อาม่าสอนเขาว่า IG เล่นเป็นไหมอ่ะพูด
ไอซีเล่นเป็นไหม
เล่นค่ะ
เก่งมาก
อาม่าเรียกไอ
IC กาแฟนี่กาแฟ
อันนี้กาแฟอะไร
กาแฟ พลกอ
อะไรนะอะไรนะ
คาปูชิโน่
อาจจะไม่ใช่หรอ
ใครสอนใครนะเนี่ยเรียกว่าอะไร
Cappuccino.
คาปูชิโน่
Again again.
Close. Cappuccino.
คาปูชิโน่
<laughs>
ให้อีสองว่าพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ เออดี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 
เห็นมา
เหรอ
ถ้าสมมติมาถือไปนะชนกัน
แต่ของม้ามีชื่อไงคนอื่นไม่มีชื่อไง
นี่น้องนิวซื้อกระเป๋าใบนี้ให้อาม่าค่ะชอบมากเลยวันนี้อาม่าแอบช้อปปิ้งอีกใบแล้วนะ
เหรอ
ใช่
สีอะไรสีอะไร
สีเทาใช่ไหม
สีเทาอวดหน่อยอวดหน่อย
อวดหน่อย
อวดที่ไหนอะ
อ๋ออวดหน่อย
IG
IG เหรอ
ที่รักลองกดเข้าไปใน IG
อ๋อเนี่ยเหรอ แม่ไม่เอาสีชมพูอ่ะ
โอ้ยหมอน่ะ
ไม่ใช่ที่รักเข้าไปใน IG พี่คี
อามาแก่อย่างนี้โอ้ย
ตอนเนี้ยเหรอ
สวยนะอันนี้
อ่า
อันนี้สวยนะชอบ
สวยไหม
ใช่ใช่ใช่ เอาสีแดงสีชมพูไหม
ไม่ได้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 
ไม่ได้
ทำไมไม่ใช่สีชมพูล่ะอาม่า
ไม่เอาแล้วอามา อายุ80มานานมาถือ
80แล้วถือไม่ได้เหรอ
เอา
เห็นอาม่าดูก็เลยดูบ้าง
ส่งรูป
เไอ้ที่ลูกตะกี้ไปเดินมาให้มัน
อาม่าลืมถามในเพล
งานเมื่อกี้อ่ะ
เอาใส่เนี่ย
งก๊อตจักรพันธ์น่ะที่อาม่าจะถามน้องนิวอ่ะ
เพลงอะไรคะ
ที่เพชรใส่ดู
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันนะ
ต้องมีสักวัน
นี่ไงไม่
สรุปใช่เหรอ
น่า
เป็นเอามาดูละ
เอาแว่นมาคืนลูกชายหรือเปล่า
เอามา
แต่วันก่อนยืมแว่นไปใส่เหรอไหนลอง
โอ้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ก็ลองใส่ดูอุ้ย มันแซ่บ
ชอบเหรอ
โอ้
ไหนไหนลองใส่หน่อยสิ
ย Oh no.
<laughs> นี่ระเบิดเลย เป็นไงบ้าง
ไหนอาม่าถามแดเนียล
Very stylish.
โอเคไหม
Okay.
โอเค
Stylish.
ตายเลย
Stylish
อันนี้เก่งอยู่ว่ะ
ฟังได้
ฟังได้อ๋อ โอเคไหม
โอ้โห
เป็นสีรุ้งเลยนะ
เออ
อ๋อ
เอาใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้แว่นเพชรอ่ะ
เป็นแนวแนวอ่ะ
เออ
โอ้
จริงๆมันเป็นแว่นสไตล์แบบโทนี่สตาร์กอะแต่
เออ
เอามาเอาไปใส่
มันก็ใส่ได้ด้วยนะ
นี่ยังไม่เคยใส่นะลูก
<laughs> ค่ะ
ไม่กล้าไปสูงลงดื้อดื้อดื้อบอกราคา
แต่ก็ได้นะแต่ก็ได้นะ
ไม่กล้า
ได้ไหม
ลองอันนี้ดีกว่าอันนี้
โอ้ไม่เอาอ่ะ
อันนี้ไม่น่าได้
ชัก
อันนี้ตลกเลยถ้าใส่
อ๋อมันมืดไป
เอาหมอชัก
อันนี้พอได้
ละอันนี้ไม่ตลกเหรอ
ไม่ นี่ตลก
ไม่นะ
<laughs> นี่ตลกอะไร
อันนี้ไม่ เหรอ
เออ
แต่อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ละ
อันนี้พอได้จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งว่าเป็นของผู้หญิงแก่นะ
อ๋อเหรอ
เออเป็นอีกมุมมองหนึ่งได้
โอ้ย
สวย
ไหนลองให้ต้นฉบับใส่ให้ดูไหม
ว่าอีไม่ใช่
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวต้นฉบับใส่ให้ดู
เนี่ยเขาจำไว้ฟัง
เดี๋ยวต้นฉบับใส่ให้ดูครับ ต้องงี้เปล่า
สวยหนึ่งว่ะ
มันก็ได้ทั้งคู่นะ
แต่เอาไป
ก็ได้ทั้งคู่
อาม่าตบไปครับผมวางอยู่บนรถตู้ครับ
พอรุ่งเช้ารอสายเริ่ม แม่ดามาเอาเป็นตาเริ่มมาแต่ว่าอาม่ายังไม่ได้ใส่นะแต่ อันนั้นหนึ่งโอ้ไม่กล้าใส่ไม่กล้าใส่ไปสองดูไม่เอา
พอรู้ว่าอันละหมื่นกว่าไม่กล้าใส่เลยเหรอ
ไม่กล้าใส่
หาเงินพาพี่เพชรไปเที่ยว
ใครรู้
เมื่อกี้อาม่าบอกอาเพชรทำไมนะ
อาเพชรโชคดี
ทำไมอ่ะ
ไล่เมีย ช่วยหาเงินได้
อ๋อ
สร้างครอบครัวนะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจปะ
หาเมีย ให้เมียเลี้ยงผัวด้วย
ทำให้ หยิบ เนาะ
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยวะ นินทาอะไรกันนะ
เวลาทำอะไรไม่ดี
คุยอะไรกันวะ
แต่นี่คนใจร้อน แต่เป็นอาม่า
คุยอะไรกันวะกระซิบกระซาบกันใหญ่